มาแล้วค่ะ บอสกับซอสกับข้าวแฝดมาแล้ว
มันต้องกด มันต้องใช้เวลาในการ
เข้าแถวรับเบียร์นะครับ
อู้สอดใส่สุดเซ็กซี่
แก้วมีไหม
ผู้ใดผู้ใหญ่แก่ สองเลยนี่ เราไม่ยุ่ง เอาที่มาต่อย
มันจะมาต่อยอีกเลยดิ
เบิดไปแล้วก็จังมาเอา
พ่อแหละพี่ปอน เอาไอ้ปอนจะคือยืนถ่าย เอายืนที่ถ่ายแจ๊คกี้ แม่จะเอาสองแก้วมาให้คนละแก้ว
มาเอาเลยนะครับผม มันถามเองเลยนะครับ ใครอยากได้น้ำแข็งน้ำแข็งเย็นนะครับ ถ้าใครอยากได้เบียร์คือต่อคิวนะครับ
น้องเพชรกับน้องพลอยมาถึงแล้วคุณ แม่คนอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เบ๊
ยิ้มสวยเหมือนคุณย่าหน่อยน้องพลอย ยิ้มสวยนะจ๊ะ นอนหัวกระตือน นอนหัวกระตือน
ป๊าด ตุ้มหูเพชรคุณย่าคือเหลี่ยมเลย มาแล้วนะคะ น้องเพชรน้องพลอยก็มาแล้ว คุณแม่คุณย่ามาแล้ว งานกินเลี้ยงหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองคนยังไม่มีใคร
ผู้แม่ค่ะ จะไปยิบ เฮ้ย ผู้เจ้าขั้น ผู้เจ้าขั้นเขียวก็ไม่ค่อย แต่คือขั้นเขียว ดูคนคนขนาดคนเขานั่งด่าเขาด่าคนเฮ้ย
โอ้ย จะได้เห็นหมอแคนบ่เนาะ หมอแคนหน่อยเนี่ยจะได้เห็นบ่ หมอแคน หมอแคนตามมาก่อนเลย